สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับเซลโอนะครับจากบริษัท Perfect Qualified Used Car นะครับย่านศรีนครินทร์นะครับอยู่ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด ตั้งอยู่ที่นี่นะครับผมวันนี้มาทำอะไรมาส่งมอบรถให้ลูกค้าครับ สุดพิเศษมากลูกค้าคนนี้นะครับเป็น ลูกค้าสาวสวยนะครับจากจังหวัดอุดรธานีนะครับมาดูกัน สวัสดีครับพี่ปาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้มารับรถ
ใช่แล้ว
มาตั้งแต่เมื่อคืน
มาตั้งแต่เมื่อคืน
นั่งเครื่องมาด้วย
ใช
มาพาลู่ กชายกลับบ้าน
ใช
มากับทางครอบครั่วเลยวันนี้ขออนุญาตนะครับพี่ป่านวันนี้เอ่อเป็นยังไงบ้างรถที่พี่ป่านได้รับ Fortuner สองจุดสี่
สวยถูกใจมาก
อืมขอบคุณมากมาก
น้องโอดูแลดีมากเลยค่ะตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงวินาทีสุดท้าย
ยินดี วินาทีสุดท้ายเลยนะ
อืม <laughs>
โอเคแล้วพี่ป่านขออนุญาตนะครับพี่ป่านออกด้วยโปรโมชั่นอะไรเอ่ยตัวนี้ได้ส่วนลดได้อะไรยังไง
พี่ได้ส่วนลดโปรโมชั่นห้าหมื่นใช่ไหมเออ
โว้ ใช่ที่ผมให้หมดตัวหมดเนื้อหมดตัว
ใช่ แล้วก็ขูดรีดได้อีกนิดหน่อยนะ
โอเค <laughs> ขูดรีดได้อีกนิดหน่อยวันนี้ก็
นิดหน่อยนิดหน่อย
อ่าพี่ป่านประกอบอาชีพอะไรครับในการซื้อรถ
อ่า ส่วนตัวพี่ประกอบธุรกิจส่วนตัวเป็นร้านอาหารอยู่ที่อุดร เป็นร้านสเต็ก
คิด อืมแล้วคิดว่ายากไหมอาชีพนี้ออกรถ
ค่ะ ก็ ตอนแรกก็กลัวๆแต่ตอนนี้ไม่ยากแล้วง่ายมาก
ไม่ยากเลย ผมบอกต่อได้เลยว่าอาชีพอะไรก็ได้
ใช่
พี่โอทำได้หมด
พี่ออทำได้หมดค่ะ
<laughs> ยินดีครับพี่ป่านก็ยังไงนะครับผมฝากเอ่อให้พี่ป่านเนี่ยดูแลเรื่องเอ่อ พี่น้องหรืออะไรเงี้ยครับที่แบบอยากจะได้รถหรือว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายเนาะก็เดี๋ยวผมจะมาให้ผมดูแลเนี่ยผมยินดีนะครับพี่ป่านฝากแนะนำให้ผมหน่อย
ได้เลย ได้เลยค่ะ
วันนี้ก็
ยินดีมาก
กลับอุดรเลยอ๋อเดี๋ยวเที่ยวกรุงเทพคืนนึง
ยังยังยังเที่ยวก่อนมาแล้วก็ให้มันคุ้มอืม
อ่าไหนๆก็มาแล้วโอเคได้เลยครับแล้วก็หลังการขายพี่ป่านมีอะไรแนะนำน้องหรือว่าอยากจะได้รถเพิ่มหรือจะอะไรยังไงเนี่ยแนะนำที่ Perfect ได้เลยนะครับพี่
ได้เลยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับพี่ป่าน
สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณโอเหมือนกัน
ครับ